มวยไทยไม่ใช่เพียงกีฬาการต่อสู้ หากแต่คือยุทธศิลป์แห่งชีวิตที่หล่อหลอมจากภูมิปัญญา วิถีชุมชน และประวัติศาสตร์ การปกป้องแผ่นดินของคนไทยมาตั้งแต่โบราณ ท่วงท่าการออกอาวุธ ทั้งหมัด เท้า เข่า ศอก ล้วนสะท้อนความชาญฉลาด ความอดทน และวินัยอันลึกซึ้งของนักสู้ไทย ในเวทีโลก มวยไทยได้รับการยอมรับในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมที่มีชีวิตเป็นทั้งกีฬา ศิลปะ และการออกกำลังกายที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศ และนี่คือโอกาสสำคัญในการต่อยอด Soft Power ด้านกีฬาและวัฒนธรรมของไทย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงได้จัดฝึกอบรมการแข่งขันยุทธศิลป์มวยไทย ประจำปี พ.ศ. 2569 เพื่อเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมมรดกของชาติไทย เผยแพร่และส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกโดยจัดอบรมผ่านบุคลากรทางการศึกษา ฝึกการแข่งขันยุทธศิลป์มวยไทย ให้ครูผู้สอนได้ทราบถึงทักษะแม่ไม้มวยไทย ท่าลูกไม้มวยไทย สามารถนำไปถ่ายทอดให้กับผู้เข้าแข่งขันได้ ร้อยโทสิทธิชัยตันทสิทธิ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กล่าวถึงความสำคัญของยุทธศิลป์มวยไทย ทั้งในเชิงต่อสู้ป้องกันตัว สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย สร้างอาชีพและชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้เป็นอย่างดี
ยุทธศิลป์มวยไทยมีความสำคัญอย่างมากทั้งในเชิงของการต่อสู้ วัฒนธรรมและการพัฒนาคน โดยผู้ที่ฝึกยุทธศิลป์มวยไทยจะสามารถใช้ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการต่อสู้และการป้องกันตัว มีวินัยและความแข็งแกร่งทางจิตใจ นอกจากนี้ยุทธศิลป์มวยไทยยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย เป็นภูมิปัญญาไทยที่สืบทอดมาเป็นเวลาหลายปี เป็น Soft Power ด้านกีฬาและวัฒนธรรม ที่สามารถทำให้ชาวต่างชาติสนใจที่จะเรียนรู้และท่องเที่ยวยังประเทศไทยมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นการสร้างอาชีพและก็ชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้เป็นอย่างดี เพื่อเป็นการสืบสานยุทธศิลป์มวยไทยให้เติบโตได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงได้กำหนดจัดการแข่งขันยุทธศิลป์มวยไทย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 จำนวน 4 สนาม โดยจะเริ่มการแข่งขันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม 2569 ซึ่งกลไกสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็คือบุคลากรทางการศึกษา ที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดทักษะแม่ไม้มวยไทย ท่าลูกไม้มวยไทยให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขัน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงได้จัดให้มีการฝึกอบรมการแข่งขันยุทธศิลป์มวยไทยประจำปี พ.ศ. 2569 ขึ้นในระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคม 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับยุทธศิลป์มวยไทย ให้มีความถูกต้องเป็นระบบ โดยมีบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้รวมทั้งสิ้น 60 คน
<laughs> ตลอดทั้ง2วันของการอบรม มีการฝึกทักษะไหว้ครู และท่าไหว้ครูมวยไทย การฝึกทักษะท่าแม่ไม้ และท่าลูกไม้ ใช้สำหรับการแข่งขันยุทธศิลป์มวยไทย โดยวิทยากรที่ผ่านการอบรม A License ของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทย จะเห็นได้ว่าการสืบสานมวยไทยจึงไม่ใช่เพียงการรักษาอดีต แต่คือการต่อยอดมรดกของชาติให้ก้าวสู่อนาคตเป็นพลังวัฒนธรรมที่สร้างรายได้ สร้างภาพลักษณ์ และสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยทั้งประเทศ สุรางบารมี สวท.ประจวบคีรีขันธ์ รายงาน